นี่ครับเป็นตัว ทำลูกชิ้นนะครับ สามลูกต่อสองวินาทีครับตัวนี้เป็นตัวของปีรุ่นใหม่ครับ ใช้ดีใช้ทนครับ เงางามครับ ตัวเรือนทำด้วยสแตนเลสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสวิตช์ปิดเปิด เดี๋ยวผมจะเปิดการทำงานของเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี่ย ผมจะเปิดสวิตช์เครื่องนะครับ เนี่ยครับการปั่นการ การบีบครับ เนี่ย บีบมาเสร็จแล้วลงมาเป็นเดี๋ยว บีบมาเสร็จแล้วลงมาใส่ถ้วยที่มีความความร้อนเป็นน้ำร้อนนะครับมันจะสุกมาเป็นลูก ตัวนี้บีบเร็วบีบไวครับ ทนดีครับตัวนี้เอ่อด้วยหัวมันเป็นสแตนเลสแท้เลย ทนกว่าทองเหลืองครับ ดูความไวนะครับ สามลูกต่อวินาทีสามลูกต่อวินาทีเพียงพอที่จะผลิตวันละหลายหมื่นลูกครับ ส่งจริงส่งไวตรงสเปคสินค้าครับประมงสองพัน ดอท คอม ครับสวัสดีครับ